สวัสดีทุกคนนะครับ นี่คือ LEGO Legacy Hero Unboxed เกม Turn-based สะสมตัวละครจากซีรีส์ LEGO ที่น่าจะถูกใจเหล่านักสะสม LEGO ในบ้านเรา กับผมที่เคยเล่นเกมในซีรีส์ LEGO มาบ้าง ก็คิดว่าเกมเนี้ยมันน่าสนใจดีนะ และพอได้มีโอกาสเล่นก็พบว่า เออ เกมนี้มันน่าจะถูกใจคนรัก LEGO จริงๆแหละสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่อง gameplay เนี่ยก็สามารถตรงเข้าไปกดดาวน์โหลดได้ตอนนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเกมมันเล่นยังไง เดี๋ยวดูรีวิวจะมาเล่าให้ฟังครับ LEGO Legacy จะพาเราเข้าไปผจญภัยในโลกของ LEGO โดยที่เราจะต้องรวบรวมเหล่า minifigure จากซีรีส์ต่างๆ เพื่อใช้ในการต่อสู้และดำเนินเนื้อเรื่องบนโลกใบนี้ ซึ่งการดำเนินเนื้อเรื่องจะดำเนินผ่านโหมดแคมเปญที่แบ่งเป็นด่านๆ โดยที่แต่ละด่านก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้เราเสพด่านละนิดด่านละหน่อย บทสนทนาและเนื้อเรื่องในเกมก็จะต้องๆตามภาษาเกม LEGO เลยครับ ใครที่เคยเล่นเกม LEGO มาน่าจะพอนึกออกอะว่าเขาเน้นฮามากกว่าเน้นเข้มข้นอยู่แล้ว และเมื่อเราดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถฟื้นฟูหมู่บ้านของเราและปลดล็อกโหมดการเล่นใหม่ๆมาได้ครับ ถ้าเข้ามาเล่นในช่วงแรกหมู่บ้านเราก็จะมีสภาพประมาณนี้ครับ ว่าแล้วเดี๋ยวพาทัวร์หมู่บ้านกันหน่อยดีกว่า เริ่มจากตรงกลางนี้ก็จะเป็นโหมดแคมเปญที่เราใช้ดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะแบ่งเป็นด่านๆอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับ สามารถเลือกเข้าไปเล่นด่านเดิมที่เราผ่านไปแล้วได้นะครับส่วนข้างๆของโหมดแคมเปญก็จะเป็นโหมดอีเวนต์ครับ โหมดอีเวนต์มีไว้เล่นอีเวนต์ต่างๆที่เกมจัดขึ้นมา ช่วงนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ตัวละครจากหนังเรื่อง ghostbuster ครับ ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาจากหนังเรื่อง ghostbuster เนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับ <laughs> นอกจากนั้นในส่วนนี้ก็จะมีอีเวนต์ให้เราเก็บชิ้นส่วนของ LEGO เซตใหญ่ที่เอาไว้เสริม buff ให้กับทีมอีกด้วย และเมื่อเราเก็บชิ้นส่วนครบเนี่ยตอนประกอบเป็นเซตใหญ่เนี่ยเขาต่อให้เราดูด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ต่อละเอียดมากแต่ว่าแค่นี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วครับ ส่วนโหมด พี วี อี อีกโหมดที่เหลือก็จะเป็นโหมด Challenge ที่มีไว้ให้เราฟาร์มของอัปเกรดต่างๆครับ อยากหาอุปกรณ์เพิ่มเติม อยากหาของเอาไว้อัปเกรดเนี่ยก็มาเอาที่โหมด Challenge ได้เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูช่วงเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าด่านแต่ละด่านเนี่ยจะมีเวลาเปิดปิดที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งโหมด พี วี อี ทั้งหมดในเกมนั้น แต่ละด่านที่เปิดให้เล่นจะมีเงื่อนไขการใช้ตัวละครที่ต่างกันครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเราสะสมตัวละครได้เยอะเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีทางเลือกและข้อได้เปรียบเยอะเท่านั้นด้วย ร้านค้าก็จะเอาไว้กาชาและซื้อของด้วยเงินจากโหมดต่างๆที่เราไปเก็บมา และถ้าขยับไปอีกหน่อยก็จะเป็นส่วนของเซตครับ ส่วนนี้มีไว้ให้เราเข้าไปชื่นชมและอัปเกรดเซตเลโก้ของเรานะครับ ก็เข้าไปดูได้มีหลายเซตให้เราเลือกชื่นชมเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ของผมยังหาได้ไม่ครบนะ <laughs> น่าจะใช้เวลานานมากๆเลยครับกว่าจะครบ ถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นส่วนของกิลที่แบบมีก็เหมือนไม่มีจริงๆ <laughs> กิลสำหรับเกมนี้นะครับ อาจจะต้องรอการเพิ่มเติมในอนาคต แต่ผมว่ามันน่าจะไม่ได้มากกว่านี้แล้วล่ะ และสุดท้ายก็จะเป็น arena ครับ เอาไว้เข้าไป พี วี พี กับผู้เล่นอื่น แต่ไม่ใช่การต่อสู้แบบเรียลไทม์นะครับ จะเป็นการต่อสู้กับข้อมูลของผู้เล่นอื่นเท่านั้นเองครับผม การต่อสู้ใน LEGO Legacy จะเป็นระบบ Turn-based ที่ไม่มีการวางแนวหน้าหลังครับ เราสามารถเลือกโจมตีศัตรูตัวไหนก่อนก็ได้ โดยที่การจัดทีมของเราก็ยังจะต้องเลือกจากบทบาทของตัวละครเหมือนกับเกมอื่นๆเลย มันจะมีข้อแตกต่างนิดๆหน่อยๆ เช่น แท้งของเกมนี้จะสามารถแท้งได้ก็ต่อเมื่อกด skill เท่านั้นครับ ซึ่งเอาจริงๆ gameplay เกมนี้มันเข้าถึงง่าย การจัดทีมมันก็ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แค่เราเลือกตัวละครที่มีค่าพลังสูงๆมายืนไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยแท้งสักตัว support อีกสักตัวก็สามารถเดินตะลุยด่านได้ยาวๆแล้วครับ แต่ถ้าเป็นการต่อสู้ของทีมที่มีค่าพลังใกล้เคียงกันเนี่ย อันนี้อาจจะต้องวัดกันที่บทบาทของตัวละครที่จัดลงมา แล้วก็วัดกันที่การออก skill ของตัวละครของเราครับ การนับเวลาของ turn จะนับใครนับมันเลยครับ ไม่มีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเลยนะครับ ตัวละครตัวไหนนับเวลาครบก่อนก็สามารถโจมตีได้ก่อนเลย ซึ่งความเร็วในการนับเวลาของ turn เนี่ยก็สามารถ buff ได้จาก skill เช่นกันครับ เพราะฉะนั้น skill ของตัวละครค่อนข้างจะสำคัญ และถ้าอยากให้ skill ออกได้ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยเราก็ต้องควบคุมเองครับ การต่อสู้ครั้งไหนที่มันสูสีมากๆเนี่ยมันจะตัดกันที่การออก skill จริงๆครับทุกคน และแน่นอนว่าเกมนี้มีระบบ auto เหมือนกันครับ แต่จะได้มาตอนที่เราเลเวลสิบเลยนะ ถือว่ากินเวลานานพอสมควรเลยครับ กว่าจะได้มา เหมือนกับเกมตั้งใจให้เราเข้าใจระบบต่อสู้ทั้งหมดก่อนน่ะ แล้วค่อยป้อนความสบายมาให้เรา สรุปแล้วสำหรับผมเนี่ยเกมนี้สามารถเข้าใจได้ง่าย ใช้เวลาศึกษาแป๊บเดียวก็เล่นได้ครับ จริงๆมันไม่ได้ถึงขั้นคำว่าศึกษาหรอกครับ เปิดเข้ามาเล่นตามที่เกมเสนอให้เราเล่น แป๊บเดียวก็สามารถเข้าใจได้แล้วครับ จุดขายเกมนี้ไม่ได้เน้นการต่อสู้ที่ดุเดือด แต่จะไปเน้นการเก็บสะสม minifigure ของแต่ละตัวละครมากกว่าครับ มาถึงตรงนี้มาดูข้อดีและข้อสังเกตของเกมนี้กันหน่อยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อดีข้อแรกเลย เกมนี้เหมาะสำหรับผู้คนที่รักเลโก้เป็นอย่างมากครับ ใจหลักของเกมนี้มันคือการสะสมตัวละครและเซตต่างๆที่เคยทำออกมาวางขาย และนอกจากนั้นตัวละครแต่ละตัวเซตแต่ละเซตที่มีในเกมจะมีประวัติให้เราอ่านอีกด้วยนะครับ ซึ่งประวัติก็จะปลดล็อกตามการอัปเกรดครับ ตัวอย่างเช่นประวัติของตัวละครที่มาในรูปแบบ minifigure เนี่ยก็จะมาจากการอัปเกรดดาวนั่นเองครับ ถ้าอัปเกรดดาวเท่ากับจำนวนที่เขากำหนด เขาก็จะปลดล็อกข้อมูลมาให้เราอ่านอะไรแบบนี้นะครับ ข้อดีข้อที่สองคือเล่นง่ายครับ อย่างที่อธิบายไปในส่วนของ gameplay เลยครับ ระบบเข้าใจง่าย ถ้าใครไม่ซีเรียสว่าต้องชนะแบบเก็บสามดาวเนี่ยยิ่งชิลครับ เลือกตัวที่มีค่าพลังสูงๆไว้ยังไงก็ผ่านได้ และข้อดีข้อสุดท้ายก็คือไม่จำเป็นต้องเปิดกาชาครับสำหรับผมผมว่าเกมนี้ไม่ต้องเปิดกาชาก็ได้ครับ เพราะการเล่นเนื้อเรื่องและการเล่นอีเวนต์ก็จะทำให้เราได้แผ่นของตัวละครเอามาประกอบรวมกันเป็นตัวละครนั้นๆได้อยู่ดี ถ้าใจเย็นๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่ายังไงก็ครบครับ อาจจะช้าหน่อยแต่ตอนนี้ตัวละครก็ไม่ได้เยอะมาก ผมว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปน่าจะเหมาะกว่านะครับ แต่ถ้าใครขี้เกียจเล่นแล้วกะมาเก็บสะสมอย่างเดียวเนี่ยกาชาก็ได้ครับไม่มีใครว่า ทีนี้มาดูข้อสังเกตของเกมนี้กันหน่อยนะครับ ตัวละครในเกมยังมีน้อยอยู่ จริงๆตัวละครมีน้อยเนี่ยมันไม่น่าเป็นห่วงเท่าตัวละครที่มีอยู่มันไม่ได้มีชื่อเสียงมากครับ ถ้าไม่ใช่แฟนเลโก้จริงๆเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นตัวละครเหล่านี้ผ่านสายตาเลยก็ได้นะครับ เรื่องความดึงดูดผู้เล่นของตัวละครที่อยู่ในเกมเนี่ยผมว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่มันเป็นแบรนด์เลโก้แบบนี้ในอนาคตผมเชื่อว่าเขาน่าจะดึงตัวละครจากซีรีส์ที่มันน่าสนใจเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ก็อาจจะต้องรอไปก่อน ตัวผมเองเนี่ยก็กำลังตามหาพวก ninjago กันอยู่ เดี๋ยวหมด ninjago ไปผมก็คงพักไปก่อน แล้วก็กลับมาหาใหม่ในตอนที่มันเปิดซีรีส์ใหม่ที่มันน่าสนใจจริงๆอ่ะ จริงๆอยากได้ Star Wars มากเลยให้ตายเถอะ และข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือ gameplay มันจำเจครับ เป็นเกมเน้นสะสมตัวละครครับเกมนี้ใครหวังจะมาเล่นเอาความสนุกจากการต่อสู้คงต้องผิดหวังกลับไปครับสำหรับผมผมว่าเกมนี้มันก็โอเคนะเล่นได้เพลินๆ ถ้ามีตัวละครที่เราชอบในทีมมันก็เพลินได้ยาวๆครับ แต่มันจะติดตรงที่ว่ามันจำเจไปหน่อยแค่นั้นเองครับ ผมขอสรุปอีกทีว่าเกมเนี้ยยังไงก็เหมาะกับคนรักเลโก้ครับ การได้เห็นเลโก้ที่เราชอบมาโลดแล่นในเกมเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ถูกใจแฟนๆกันน่าดูเลยครับ gameplay การเล่นของเกมเนี่ยเข้าถึงง่าย แต่สำหรับคนที่อยากเล่นเกมมันๆ gameplay ดุเดือดเนี่ยเกมนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่นะครับมันเหมาะจะเป็นเกมติดเครื่องไว้เล่นเวลาว่างๆเหงาๆก็ยกขึ้นมาฟาร์มสักนิดสักหน่อยชิลๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า ใครมีประเด็นไหนอยากจะยกมาคุยกันก็สามารถเข้ามาคุยในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากจะแนะนำเกมไหนให้ดูรีวิวไปเล่นเนี่ยก็สามารถบอกมาได้เช่นกันครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดูรีวิวด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ